สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะคะ กับการมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจ วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตของคุณโจเฉียงกันต่อ ชายหนุ่มที่ใช้ชีวิตอยู่บนเส้นขนานระหว่างสองโลก คือโลกที่ล่มสลายไปแล้วมีแต่ซอมบี้ กับโลกปัจจุบันของเราๆนี่แหละค่ะ
ครับ ซึ่งเรื่องราวกำลังจะมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลย เพราะหลังจากที่โจเฉียงเขาสะสมเอ่อชิ้นส่วนความสามารถพิเศษครบ สิบ ชิ้นแล้วเนี่ยเขากำลังจะสร้างบางอย่างขึ้นมา
ซึ่งมันไม่ใช่แค่ซอมบี้ที่เก่งขึ้น หรือว่าอาวุธใหม่ ๆ ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่มันคือสินทรัพย์ที่อาจจะทรงพลังกว่านั้นเยอะมาก นั่นก็คือสติปัญญาค่ะ
อืม ประเด็นนี้น่าสนใจมากนะครับ คือมันเหมือนเป็นการตั้งคำถามเลยว่า ในโลกที่แบบทุกอย่างมันพังไปหมดแล้วเนี่ย ที่เราคิดว่าพละกำลังน่าจะสำคัญที่สุด แต่เรื่องกลับกำลังจะบอกเราว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดจริง ๆ แล้ว อาจจะเป็นพรสวรรค์ของมนุษย์ การตัดสินใจของโจเฉียงครั้งนี้เลย ไม่ใช่แค่การเลือกไอเทมในเกมแล้วล่ะ แต่มันคือการวางเดิมพันอนาคตทั้งหมดของเขาเลย ทั้งสองโลกเลยครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาขยี้ประเด็นนี้กันเลยดีกว่า ว่าเมื่อโจเฉียงตัดสินใจใช้ชิ้นส่วนทั้ง สิบ ชิ้นนั้นอะไรจะปรากฏขึ้นมา คือพอเขาเปิดแผงควบคุมของระบบขึ้นมาดูใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็เห็นไอคอนใหม่ที่มันกระพริบพริบอยู่ ซึ่งภาพบนไอคอนเนี่ยก็ทำเอาเขาแทบจะหลุดขำเลยค่ะ
<laughs> เป็นยังไงครับ
ก็คือเป็นรูปซอมบี้ที่ตัวเน่าๆเลยนะคะ แต่แต่ดันใส่สูทผูกไทซะเนียบเลย
โอ้โห ภาพมันดูขัดกันสุดๆ เลยนะครับ
ขัดมากค่ะ
แต่ผมว่าถึงภาพมันจะดูตลกนะ แต่มันมีความหมายซ่อนอยู่ สัญลักษณ์ของซอมบี้ในชุดสูทเนี่ย มันคือการผสมสิ่งที่มัน contrast กันอย่างสุดขั้วเลย คือความเน่าเปื่อยของร่างกาย กับสัญลักษณ์ของความสำเร็จของสติปัญญาในโลกทุนนิยม เหมือนระบบกำลังจะบอกเป็นนัยๆว่า เฮ้ย ต่อให้ทุกอย่างมันพังทลายลงไปนะ แต่คุณค่าของความสามารถระดับสูงเนี่ย มันยังคงอยู่ แล้วก็สามารถถูกสร้างขึ้นมาใหม่ได้จากซากปรักหักพังนี่แหละ
พอมามองในมุมนี้แล้วมันลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วดูเหมือนตัวโจเฉียงเองก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างจากไอคอนนี้เหมือนกัน เขาบอกว่าออร่าที่แผ่ออกมามันทรงพลังมาก
ครับ
ยิ่งกว่า ยิ่งกว่ารองคณบดีวิทยาลัยปัญญาประดิษฐ์ที่เขาเคยเจอซะอีก จนเขามั่นใจเลยว่า นี่แหละของจริงแน่นอน เป็นอัจฉริยะระดับโลกชัวร์ๆ
แล้วพอพูดถึงเรื่องคุณค่าเนี่ย ประเด็นเรื่องราคาในการสร้างก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย
ใช่เลยค่ะ อันนี้ก็พีคเหมือนกัน ตอนที่ระบบมันแจ้งราคาขึ้นมาว่า การสังเคราะห์ผู้มีความสามารถพิเศษต้องการเงินหนึ่งแสนโจเฉียงตกใจมาก
เพราะมันถูกกว่าที่คิด
ถูกกว่าที่คิดไว้เยอะมากค่ะ มันราคาเท่ากับซอมบี้แมมมอธที่เป็นสายพละกำลังล้วนๆเลย
เห็นไหมครับ นี่คือตรรกะของระบบที่น่าขบคิดมาก ระบบตีราคาสติปัญญาระดับอัจฉริยะ กับพละกำลังระดับสุดยอดไว้เท่ากันเลย ในฐานะที่เป็นทรัพยากรพื้นฐาน คือระบบไม่ได้บอกนะ ว่าอะไรดีกว่ากัน แต่มันบอกว่าทั้งสองอย่างมีต้นทุนเท่ากัน ส่วนมูลค่าที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ยังไงนั้น ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานอย่างโจเฉียงแล้วล่ะ ว่าจะเอาทรัพยากรชิ้นนี้ไปต่อยอดได้แค่ไหน
เหมือนเป็นการให้เครื่องมือที่ทรงพลังมากๆมาชิ้นหนึ่ง แต่ว่าจะเอาไปสร้างอะไรขึ้นมาได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งนั่นก็นำมาสู่การตัดสินใจที่สำคัญที่สุดของเขาค่ะ คือการเลือกสายงานให้กับพรสวรรค์ชิ้นนี้ และเขาก็เลือกในสิ่งที่เขาคุ้นเคยที่สุด ปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ค่ะ
ซึ่งถ้าเรามองในเชิงกลยุทธ์นะ นี่คือการตัดสินใจที่ฉลาดมาก ทำไมเขาถึงไม่เลือกเทคโนโลยีแบตเตอรี่ หรือว่าอุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่มันดูยิ่งใหญ่กว่านี้ล่ะครับ
เพราะเขารู้ตัวดีค่ะว่าเขาไม่มีทางสู้ในเกมนั้นได้แน่ ๆ เขาเคยทำงานในบริษัทไอทีมาก่อน เขารู้ว่าอุตสาหกรรมอย่างแบตเตอรี่เนี่ยมันต้องใช้เงินทุนมหาศาล
ใช่
ต้องมีโรงงานมีเครื่องจักร ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่มีทางหาไม่ได้ในตอนนี้ แต่ เอ ไอ มันต่างออกไป
ใช่เลยครับ เอ ไอ คือการเดิมพันกับทรัพย์สินทางปัญญา ไม่ใช่โครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพ จุดเริ่มต้นของมันอาจจะเป็นแค่คนคนเดียว กับคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวจริง ๆ แต่เพดานของมันเนี่ยสูงเสียดฟ้าเลย มันคือการเลือกสนามรบที่เขามีโอกาสชนะมากที่สุด โดยใช้ทรัพยากรที่จำกัด นี่คือวิธีคิดแบบสตาร์ทอัพเลยนะ คือมองหาจุดที่มี leverage สูงที่สุด หรือจุดคานงัดที่ใช้แรงน้อย แต่ได้ผลลัพธ์มหาศาล
หลังจากที่เขาตัดสินใจได้อย่างเด็ดเดี่ยวแล้วเขาก็กดยืนยันเลือกสาขาปัญญาประดิษฐ์ทันทีเลยค่ะ แล้วภาพที่น่าตื่นตาก็เกิดขึ้น มีอนุภาคสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นมารวมตัวกัน
อืม
คือมันชัดเจนเลยว่าพิเศษกว่าการสร้างซอมบี้ธรรมดาที่เป็นแค่อนุภาคสีขาว
แต่พอการสร้างเสร็จสมบูรณ์ สิ่งที่ปรากฏออกมากลับพลิกความคาดหมายของเขาไปโดยสิ้นเชิงเลยใช่ไหมครับ
พลิกเลยค่ะ คือแทนที่จะเป็นชายสูงวัยดูน่าเกรงขามในชุดสูทแบบที่เขาจินตนาการไว้จากไอคอนนะคะ
ครับ
สิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาคือซอมบี้หญิงสาวที่ดูธรรมดามาก อายุราวๆ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเอง สูงโปร่ง แต่ไม่มีอะไรที่บ่งบอกถึงความเป็นอัจฉริยะเลยสักนิด จนเขาคิดในใจเลยนะว่า นี่ของปลอมหรือเปล่า ระบบหลอกกันหรือไง
แล้วตรงนี้แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวตอกย้ำแก่นของมันอีกครั้งอย่างชาญฉลาดมาก ผ่านคำใบ้สั้นๆ จากระบบที่บอกว่า อยู่ที่สมอง
ประโยคเดียวรู้เรื่องเลยค่ะ เขาเข้าใจในทันทีว่ารูปลักษณ์ภายนอกทั้งหมดเนี่ย เป็นแค่สิ่งที่ระบบมันสุ่มขึ้นมาเฉยๆ มันไม่มีความหมายอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง แก่หรือเด็ก หรือหน้าตาแบบไหนก็ตาม
มันคือการทลายอคติทั้งหมดที่เรามีเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของผู้เชี่ยวชาญ หรืออัจฉริยะเลยนะครับ เรื่องกำลังจะบอกเราว่า คุณค่าที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่เปลือกนอก พรสวรรค์มันคือสิ่งที่อยู่ข้างใน อยู่ในสมอง ซึ่งเป็นแนวคิดที่ทรงพลังมาก แล้วก็สอดคล้องกับธีมหลักของเรื่องมาโดยตลอดเลย
พอเข้าใจแบบนั้นแล้ว ภารกิจต่อไปของเขาก็คือการพามันสมองชิ้นนี้ข้ามไปยังโลกปัจจุบันค่ะ
อืม
ซึ่งก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก สองแสน หยวน เพื่อโหลดเอฟเฟกต์คนจริง
ครับ
ซึ่งก็ยังถือว่าถูกกว่าที่เขาคาดไว้อยู่ดี รวมเบ็ดเสร็จแล้วการลงทุนครั้งนี้ใช้เงินไป สามแสน หยวน
เป็นการลงทุน สามแสน หยวนเพื่อแลกกับสุดยอดมันสมองของโลกด้าน เอ ไอ ผมว่าถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตเขาแล้วล่ะครับ
แน่นอนที่สุดค่ะ พอเขากดยืนยันปุ๊บ ร่างของซอมบี้หญิงก็สลายกลายเป็นอนุภาคแล้วก็หายวับไปเลย โจเฉียงก็เลยจัดการซ่อนสมุนซอมบี้ที่เหลือของเขาไว้ตามที่ต่างๆ แล้วก็เดินทางกลับมายังห้องเช่าเล็กๆ ของเขาในโลกปัจจุบัน และฉากหลังจากนี้แหละค่ะ ที่น่าทึ่งมาก
มันคือช่วงเวลาของการเปิดตัวผลิตภัณฑ์สินะครับ
ใช่เลยค่ะ พอลืมตาขึ้นมาในห้องนอนตัวเอง สิ่งแรกที่เขาเห็นไม่ใช่เพดานห้องนะคะ
แต่เป็น
แต่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเขา เธอสูงสง่าในชุดสูททำงานสีดำเรียบหรู รองเท้าส้นสูง ถุงน่องสีดำ ใบหน้าสวยคม แต่แววตาดูเย็นชามาก แล้วก็กำลังจ้องมองมาที่เขา
โอ้โห จากซอมบี้เน่าเปื่อยในโลกหายนะ กลายมาเป็นหญิงสาวมืออาชีพระดับผู้บริหารในโลกปัจจุบัน ความแตกต่างมันสุดขั้วมากนะครับ มันแสดงให้เห็นพลังของระบบที่น่ากลัวกว่าที่เราคิดอีก นี่ไม่ใช่แค่การสร้างพรสวรรค์ แต่มันคือการชุบชีวิต และปรับภาพลักษณ์ให้สมบูรณ์แบบ คือมันสามารถดึงเอาแก่นแท้ของความสามารถออกมา แล้วก็สร้างภาชนะที่เหมาะสมที่สุดในบริบทของโลกปัจจุบันให้เลย
ตอนแรกโจเฉียงก็ตกใจนะคะ แต่เขาก็รู้ได้ในทันทีเลยว่านี่คือผลงานของเขา เขาสัมผัสได้ถึงสายใยที่เชื่อมโยงกันอยู่ เขารู้สึกว่าเขาสามารถควบคุมชีวิตและความตายของผู้หญิงคนนี้ได้ทั้งหมด แล้วเธอก็แนะนำตัวเองด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างจะแข็งทื่อ แต่ชัดเจนมาก หัวหน้า ฉันชื่อซูเม
แค่คำว่าหัวหน้าคำเดียวก็บอกอะไรได้หลายอย่างแล้วนะครับ มันบ่งบอกถึงสถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเลย คือเป็นผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชาที่ภักดีอย่างสมบูรณ์
โจเฉียงยังถามย้ำเพื่อความแน่ใจนะคะว่า คุณคือผู้เชี่ยวชาญอันดับต้นๆในด้านปัญญาประดิษฐ์ใช่ไหม และคำตอบที่ได้กลับมาก็หนักแน่นมากค่ะ ใช่ฉันคือผู้เชี่ยวชาญอันดับต้นๆในด้านปัญญาประดิษฐ์ จบประโยคนี้โจเฉียงก็รู้แล้วว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล
แน่นอนครับ เพราะเขาไม่ได้แค่จ้างอัจฉริยะ แต่เขาเป็นเจ้าของอัจฉริยะคนนั้นเลย พลังในการต่อรองมันต่างกันลิบลับ ตอนนี้ในห้องเช่าเล็กๆของเขา เขามีสุดยอดมันสมองของโลกที่ภักดีต่อเขาเพียงคนเดียวอยู่ในกำมือ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวบทใหม่ที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อนกว่าเดิมมาก
สรุปแล้วก็คือ จากชายหนุ่มธรรมดาที่แทบไม่มีอะไรเลย ตอนนี้โจเฉียงได้กลายเป็นผู้ถือกุญแจสำคัญ ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงอนาคตของวงการเทคโนโลยีได้ทั้งหมด อยู่ที่ว่าเขาจะใช้กุญแจดอกนี้ไขประตูบานไหน
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากครับ ที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อ เมื่อคนธรรมดาคนหนึ่ง ได้ครอบครองสติปัญญาระดับอัจฉริยะที่สามารถเปลี่ยนโลกได้ ก้าวแรกของเขาควรจะเป็นอะไร เขาควรจะสร้างบริษัท เปิดตัวผลิตภัณฑ์ หรือทำอะไรก่อนดี และที่สำคัญกว่านั้น ความรับผิดชอบที่ตามมาทั้งในเชิงปฏิบัติ และในเชิงศีลธรรม ของการเป็นเจ้าของความคิดของอีกคนหนึ่งนั้น มันยิ่งใหญ่แค่ไหน นี่คือสิ่งที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ